มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน Indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น WFX หรือว่าบริษัท World Flex Public Company Limited ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว WFX นะครับเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายเส้นด้ายยางยืดชนิดเคลือบแป้ง และเส้นด้ายยางยืดชนิดเคลือบซิลิโคน ซึ่งสินค้าและเส้นด้ายยางยืดจะนำไปเป็นส่วนประกอบในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปประเภทต่างๆ ได้แก่เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มถุงเท้า ชุดชั้นใน อุปกรณ์การแพทย์ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ โดยตัวงบการเงินรายได้เติบโตเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ กับ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวกำไรเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year ตัว Equity สินทรัพย์ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ตอนนี้ พี อี ยังประเมินไม่ได้นะครับ เพราะรอลุ้นการพลิกฟื้น turnaround นะครับ แต่ถ้ามองจาก พี บี บี Book Value ยังถือว่าต่ำ Book ได้น้อยกว่า หนึ่ง เคสนี้ได้ ศูนย์จุดสองหก เท่าเท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัทเราเข้าซื้อราคานี้ก็ได้ถูกกว่าเจ้าของนั่นเองนะครับ ตัว ดี อี Ratio ก็โดดเด่นหนี้สินต่อทุนค่อนข้างต่ำได้น้อยกว่า หนึ่ง เคสนี้ได้ ศูนย์จุดสามเจ็ด เท่าเท่านั้นนะครับผมหนี้สินต่อทุนต่ำชนิดในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนชนิดก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับยิวปันผลยังไม่มีมาให้เพราะรอลุ้นการพลิกฟื้น turnaround นั่นเองนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจเรื่องของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเส้นด้ายยางยืดนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติม Worldflex WFX ทำการบ้านในเชิง วี ไอ กันก่อนลงทุนด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใดๆไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับโดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ายังไม่มี MACD นะครับ เพราะว่า History บริษัทยังไม่ยาวนานมากพอยังเข้าตลาด ยังไม่ยาวนานมากพอทำให้ Data ไม่เพียงพอที่จะ Interpret เป็น MACD Time Frame มันนะครับ ไม่เป็นไรครับสายเทรดอย่างเราไปดู Time Frame อื่นได้นะครับ Time Frame หลักอีก Time Frame หนึ่งคือ Time Frame Week ครับผม Time Frame Week พบว่า Time Frame Week พบว่ามีการตัดลงของ MACD line นะครับ เส้นสีน้ำเงินตัด Signal Line สีแดงลงไปมีhistogram สีแดงจมลงไป ใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องขายตั้งแต่histogram แดงแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day ก็ยังเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายนะครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด signal line สีแดงลงไป มี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเช่นกันนะครับ เพื่อที่เล่น Time Frame Day ภาพระยะสั้นก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกปรากฏ แล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ รอเข้าซื้อสัญญาณซื้อรอบใหม่ตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงิน โค้งตัด signal line สีแดงขึ้นมา แล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เปลี่ยนจากแท่งชมพูเป็นแท่งเขียวแท่งแรกค่อย follow buy ทางเทคนิคนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ